สวัสดีครับวันนี้พบกับผม good gamer นะครับ เอิมอันนี้ เรามีเพื่อนร่วมห้องนะครับ ก็คือ Brown boy นะครับ แล้วก็เจดครับผม แล้วก็ไอดอมซ่านะครับทุยโอเคครับ เริ่มดีครับเริ่มเลยครับ
เริ่มแล้วนะ
ผมเล่นกับ Brown boy เกมแคสเตอร์นะครับ ใครที่ไม่ได้กด subscribe ไปกดให้เขาด้วยนะครับ กดผมด้วยนะครับ
ไม่กดให้ผม
กระทืบเลยนะฮะใช้กันคำว่ากระทืบเลยนะฮะให้ให้ให้รัวๆเลยนะ
กระทืบ sub เลยนะครับ
ขอไลค์เยอะๆครับ
อย่าลืมกระทืบไลค์
กระทืบไร
ก็กระทืบเซฟด้วยโอ้ย
อ้าว
เล่นโกเลมแม่งเลย
โอเคครับบาวอยเป็นโกเลมครับผม ผมจะเล่นหมาป่าครับ
มาค่ะ
เดี๋ยวไปฟาร์ม
ตัวที่เกรียนที่สุด
ไม่มีใครเอาฮิวช่างแม่งเถอะ
stun ตัวเองฮะตอนนี้ stun ตัวเองก็ไป
นี่กูอยาก spell ระเบิดว่ะไม่เอาฮิวก็ได้เซฟ
โอเค
ไม่เอาฮิวแล้วเซฟ
ไม่ใช่เอา
กูขี้เกียจฮิวละเฮียฮิวไม่ทัน
อยู่ไม่ทันตายก่อน อายาใครเล่นจี
คอแห้งชิบหาย
ไปหน้าวะ
ใครเล่นเปหน้าวะ
ไปหน้า
ฝั่งเขาไม่มีแท้งว่ะ เราแต่ระวังแวนเฮลซิงแล้วกัน
อุ้ย ระวังสตัน
โอ้เฮียแม่งฮิวทั้งทีมฮะ
ระวังเกลียนนะฮะระวังเกลียน ระวังนะฮะอลิสจะเกลียนเรานะ
ถ้าเสียงดอมพูดก็ขออภัยนะ เพราะว่ามันพากครับผม มันจะพากเกมเรานะครับ
ลืมลืมลืมเข็มหรือเปล่าฮะ
เออ แล้วก็มีไอ้เข็มอีกคนหนึ่งนะครับกำลังเข้ามาครับ
นะฮะเป็นคนปริศนา
ชายชุดดำ
ชายชุดดำ
อืม แดกน้ำแป๊บ
ขนม
เออเบาๆดีสัตว์
อืมเต็มร้อยละ
เออมึงจะเปิดก็เปิด
แต่มึงจะเอาใกล้ทำไม
ไอ้สัตว์
ไม่ได้ยินเหรอ
สอนเลย
แล้วได้ยินเสียงเอฟนะ
มันก็จะเริ่มมันก็จะเริ่ม
มาแล้วครับ ไม่ใช่หยุดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดเพลงสนใจ
โอเคครับโอเคครับมาแล้ว ไปไปไปเพลง
โอ้โหกระตุกมากเลยฮะตัว
ไอ้เหี้ยกระจกชิบหายเลย โอเค
มานี่หน่อยครับจังหวะนี้ฮะ
จังหวะหน่อยฮะ
นี่นะครับบาวบอยเก็บแคสเตอร์ครับผม
อย่าเพิ่งเข้าปะทะนะฮะ อย่าเพิ่งเข้าปะทะฮะ
ผมจะทำการฟาร์มครับ
ให้เลือดเราเยอะก่อน มาละ
อย่าเพิ่งปะทะฮะรอก่อนฮะแป๊บนึงฮะ เป็นอะมานี่น้องน้องมาหาผมมือโดนแล้วมึง
อุ้ยโดนโดนสามตัวเลยโอ้โห
นกจิก
นกจิก
ถ้าชิงกวนตีน
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเล่นในป้อมไหมครับ มาเล่นกับผมนี่
เออ โอเค
แครี่
เซฟมาหน่อยป้อมจะแหกแล้ว
อะไรเล่าอะไรเล่าน้อง
มึงเซฟ
อย่ามาซ่ากับพี่นะน้องเอ๋ย
มึงเซฟนะ first blood เอาไงนี่คือการโคตร combo นะฮะ
อุ้ยพี่หน้ากำลัง
เซฟฮิวฮิวฮิว
ไปหน้ากำลังหิวฮะไปหน้ากำลังหิว
หิวอะไรครับ ยิงแม่งเลย โอเค
อะไรจะไปไหน
เอิร์ธโอ้โหมึงฮิวกับฮิวไอเชด
โดนหินไหมแล้ว อลิส
ขออภัยในคำหยาบครับผม
อลิสเหรออลิสเหรอ
โอ้ยจะตายลิเลยครับ
ไปไหน
โอ้โหหนีหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงคลิปก่อน
ครับขอขอเออ
โอเคไป ฟาร์มฝั่งเขาก็ได้มา
ไป เออเอาเอาโจมตี
นี่
เออกูได้ฟาร์มเอ้ยกูได้มานาแล้วก็เลือดด้วย
ไอ้
นี่
เอ้ยไปช่วยไปช่วย
สัส เอ้ย เปน่าถอย ดิเฟต
อีน่านาย
โอ้ย
คุณแค่หิวก็พอแล้ว
มึงใหญ่กวนตีน ไอ้สัส
นี่ไปหน้าหิวอยู่
อุ้ย มึงจะสกีเบอร์ใส่กูอีก
อุ้ย
อะไรแวน
เอ้ยเอาคีป
แวนแวนทำอะไรเหรอ
บวกเอาคีป
อย่างคิงอย่างคิง โอ้ย โดนสตันชิบหาย โอ้ตาย
เอาฮะเซฟได้ตายลงแล้ว
เห็นไหมอลิส
โอเคเกิดแล้วครับ
ไปหน้า ไปหน้า
บุ่มบุ่มมึงเซฟมึงเซฟกูฮิวฮิว
ไปหน้าหิวด่วนนะไปหน้า
เสียงอีสานนี่มาเลย
ไปหน้า
มึงเซ็ตกู
ไปหน้า ไปหน้ากำลังรอครูดาวเออ
เอ ออย่างนี้ดิ
งี้ดิ ตัวซับฝั่งเรา โอ้โห
เออตัวซัด
ซับกูโหดกว่ามึงเว้ย
โอ้ยเฮียแม่งสตัน
คุณแค่เพิ่มเกาะ
พองดิพองดิพองดิ
คุณแค่เพิ่มเกาะมันจะทำอะไร
อันหยังอันหยังอันหยัง
เดี๋ยวมึงโดนสเปลระเบิดนะมึง
อย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง
เออไม่ได้ฮิ
อืม
อ้าว ไอ้เฮียละเฉย
ว
คองไปแกตีน
เป็นไง อลิส
เออฮิวฮิวฮิวเออ
เฮ้ยไปหน้าไปหน้า
โถเอ้ยอลิส
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งดันป้อม
เอ้ยป้อมป้อมป้อม
เอ
อีเหี้ยแม่งเอ้ยกูโดนลัดเป็นสี่รอบแล้วเนี่ย
อกูตาย โอ้ไปหน้าโหดมาก
เออกำลังหัวร้อนกับการโดนล่าครับ เราก็ฟาร์มมังกรต่อไปครับ
เฮ้ยเอามังกร
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะไม่ต้องมา
โอเคไม่ต้องมา
เฮ้ยหิวหิว
นี่โอ้ไม่ไม่ทันว่ะ
ไปหิวแรงแรง
อะไรวะ กูได้ละมังกร
โอเคหนึ่ง เราต้องฆ่ามังกรให้ครบสามครั้งนะครับ แล้วก็จะได้บัฟ
อะไรเออ
มึงเซตกู
เออสตันฮะสตันแล้วฮะ
มึงเซตกู
ตอนนี้โอ้
โอ้ยหิวหิวเออ
เออช่วยเป็นเป็นช่วยหน่อย
อย่ามาซ่ากับพี่
ตายตาย
เดี๋ยวเอิร์ธเอิร์ธ
น่ะผมไม่ตาย
ไม่ตายพี่หน้าหิวด่วน
บอกแล้ว วันนี้ผมจะไม่ตาย
ควายเข้ากรงจากกู
เอาไว้
บอกแล้ววันนี้ผมจะไม่ตาย
ขออภัยในคำหยาบนะครับผม
เฮ้ยหิวหิวหิวแล้วนี่
โอ้ย
อ่ามึงไม่ได้กิน
โอ้ยซับกวนตีนว่ะเฮ้ย
เอ้ย
เอาโดนโดนโดน
อะไรเนี่ย
กวนตีนว่ะสัตว์เอ้ย
โอเค
อย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง
อ้าวอ้าวโอ๊ย
ไม่น่าหิว
ปีหน้าหิวอย่างงี้ดิเจ๊งโอ้โหโดน
โดนนกจิกฮะ
โดนสกัด มีสกัดยามพิการด้วยนะ สกัดตอนไหนไม่สกัด
เอาแวนนะแวน
อ้าวได้คิวเว้ย
เอ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย
เข้าป้อม
ดักแม่งก่อน
เอ้ยโดนสตัน
เอ้ยงี้ดิ support
เอ้ยปีหน้าอย่างงี้นี่ปีหน้า
อย่างงี้ดิเล่น
อย่างนี้ดีแต่มันเอ้ยอะไรอะไรอ่ะวิสโล
เออ
ห้ามเข้า
ยิงป้อมแม่งเลย
เข้าแล้วก็สโล
ดันป้อมเลยฮะ
ดันป้อมเลยครับ ดันป้อม
เอ
โอเค เอาบูทวอลไปก่อนแล้วกัน ฟาร์ม ขึ้นไปฟาร์มก่อน
ไอเออเข้ามาร้านเลย
ซื้อของหน่อยก็ดีนะ
ลาดป้อมนี่คือการลาดป้อมไม่ได้กินไม่ได้กิน
เอ้ยใส่ใส่เกาะใส่เกาะ
ไม่
ใส่เขาเกาะ โอ้โห ulti ของพีน่านะ
อันติมึงโดนอันติ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยฮะ
หัดอยู่
เฮ้ยดอมมึงมาพากของกูหน่อยดิ
จังหวะนี้
กูไม่พูดอ่ะ กูเป็นคนที่ไม่พูดระหว่างเล่นเกม
เอาละฮะ
นอกจากจะสั่งเพื่อน
เอ่
ไอ้สัส
อ
เรารอเซฟอยู่ฮะต้องให้ให้ carry เข้าเออพูดเล่นนะฮะเล่นจริงๆมึงต้องให้แทงเข้า
เซฟเซฟกำลังวิ่งวิ่งไปอย่างรวดเร็วฮะ เซฟใช้ ulti แล้วฮะตอนนี้ เซฟจะหมุนตัวไหม
เออ
อย่างชิงเว้นอ้าวเข้ามาทำไมเนี่ย
เฮ้ยเซฟสลอง slow นะฮะ
มึงเสร็จ
อย่ามาซ่ากับพี่
slow
เอ
น้อง
ของอลิส
้ยเอ้ยตาย
เอ้ยแรก
อะไรอลิส
แลกกัน แลกกัน
เอ
ต้องมีการแลกกันสักหน่อย
อ
เอ้ยหิว ต้องมีการแลก งานนี้
อ่าตอนนี้คุณเซฟกำลังเออ
ถอยถอย ถอยไปทางอื่นดิ
ถอยดิ ถอย
หน่อย
ไม่ไรไม่เป็นไร
เลือด
เอ้า มึงอยากให้กูถอย เอ้ย กูลืมไปโทษโทษโทษ
ไปหน้าไปหน้าโหดมากฮะไป
ถอย
ไม่เป็นไร
หน้าโหด
ไม่ได้มันเข้าอะไร
มันโดนตันอยู่แล้วมันกดดันไง
เออมันตัน โอเค ยิงมังกรก่อน
มันกูรู้แล้วมันทะลุได้อ๋อ
เออ
นึกว่าทะลุไม่ได้
ฝั่งเขาทะลุได้แต่เรา
มังกรมังกรสองหัวฮะ
เอ้ยเราทะลุได้ถ้าใช้ท่าพุ่งอะท่าพุ่งทะลุได้
ทะลุมาได้ เออ
คุณเซฟกำลังเออฆ่ามังกรสองหัวฮะ
โอเคได้แล้วมังกร
ก็แจ้
เออฆ่าได้แล้วเร็วมาก
กระจังแม่งดิ
เฮียพูดมา
มาละเซฟ
พากมา
ตอนนี้คุณเซฟจะไปไหน
มึงมาพากใกล้ดีสัตว์ กล้องไม่ได้ยิน
กล่องกล่อง
อืมก็จะเก็บบูทไหมฮะจ้องอยู่หน้าบูทเต็มๆแล้วนะฮะ
มือถือ ตากล้องมาเร็วตากล้อง
นี่เก็บบูท
มาช่วยหน่อยฮะ
อ่า
ตา
เปิดนะ
ตอนนี้
ของกล้องเหรอครับ ตาของกล้อง
ตอนนี้เขากำลังไปช่วยคุณเอิร์ธแล้วนะฮะคุณเอิร์ธโดนโดนตันนะ
มึงเซตมึงเซตบ่เออ
คุณเซฟเปิด ulti ฮะ
โดนล้านอีกแล้ว
อ้อมดิ
เอา
โดนล้านอีก
เมต
ลูกตุ้มมาเอาลูกตุ้มมาปัดจะไปไหนฮะจะจะโดนนกจิกเลยฮะ
แล้วฮะ ไม่เป็นไร นี่คือการช่วยเพื่อน นั้นป้อมเลย
โอ้ไม่มีใครอยู่
ยิง
ยิง
ใกล้
ป้อมเลย
ป้อมแม่งเลยสัตว์
ไปหน้าเลยอ่ะใครอยู่ใกล้นี่เฮ้ยระวัง slow นะฮะ
slow down ทำอะไรกูไม่ได้
thank you
แต่ถ้ามึงตันเนี่ยทำกูได้แล้ว
เกาะเกาะเกาะเก้าร้อย
คุณก็ตันได้ไม่ใช่นะฮะ
เออ ปลอดภัยจากกระสุน
แลกกับเปน่าเลยว่ะ
ไป ไปหน้า
อย่างชิงล่ะ อย่างชิงล่ะ
ไปหน้าฮิวด่วนเอ
ขอบใจมากครับ
อ
support มันเก่งจริงๆเลย
support เก่ง support ที่
support เล่นเป็นงานเป็นการโอเคครับแหกครับ
ตูมแหกที่มึง
เอาไปแดกดิมึง
อ่ะไอ้เหี้ยเอากูได้ฮิว
ลาทุกรอบ
โดนลัดอีกแล้วฮะ
ออนสล็อต
อุ้ยอลิสอะไรเหรอครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบเกมเลี้ยงมันไว้ก่อน
เลี้ยงให้โต
จบได้เลยเนี่ย จบเลยเนี่ยเดี๋ยวเกมพลิก
เออจบเลยมา
จบเลย
เกมพลิกก็เผ็ดสิฮะ เออ ช่วย มาเล่นมุกอะไรกูเลย
นี่ นี่แน่เฮ้ยปีหน้าฮิว
เออ ไม่เป็นไร
เลือดเต็มอยู่แล้ว
เลือดเพิ่มเรื่อยๆ นะฮะตาแรก
ชนะครับโอ้โห ตาแรกครับ
โอ้โห รวดเร็วมากเลยฮะ
โคตรง่าย
ผมก็จะเล่นแค่ตาตาเดียวนั่นแหละครับ
เอ็ม วี พี ตัวเอง
แต่เราลงไปข้างล่างก่อนไหมดีไหมฮะ
ไม่ใช่กู
ใช่
เปลี่ยนหน้าเลย
เปหน้าเฉยเลย ไม่ใช่กูเฉยเลย
โอ้เป็นหน้า support ดีไง
อ้าว มันตายน้อยไง
มันไม่ตายไง
ตายน้อยเหรอ
ไม่ตายเลยอะ
แล้วเซฟตายหรือเปล่านะ
เซฟตายแต่ฆ่าเยอะ
กูตายหนึ่ง
โอ้ยกูน้อยสุด
เอ้ยหุบปากหุบปากหุบปาก
เออตายหนึ่ง
เฮียบไป
เงินเยอะกว่าด้วย
วันนี้ขอตัวลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ